สายเที่ยวระวังแสงแดดเสี่ยงมะเร็งผิวหนัง ไทยเฉลี่ย 12 รายต่อวัน กระทรวงสาธารณสุขเผยตัวเลขผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังในไทยเฉลี่ยวันละ 12 คน ข้อมูลวิจัยปี 2561 ปัจจัยสำคัญมาจากภาวะโลกร้อนและแสงแดดที่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบทำคอนเทนต์กลางแจ้ง เช่น ถ่ายภาพริมทะเล หรือรีวิวท่องเที่ยวกลางแดดจัด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เตือนว่าคนไทยแม้มีผิวคล้ำก็ยังเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนัง โดยเฉพาะหากตากแดดช่วง 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ซึ่งมีรังสี UV เข้มข้นสูง มะเร็งที่พบบ่อยคือมะเร็งเบซาลเซลล์ รองลงมาคือสเความัสเซลล์ และที่อันตรายที่สุดคือมะเร็งเมลาโนมา แม้พบน้อยแต่แพร่กระจายได้รวดเร็ว แนวทางป้องกันที่ทำได้ง่าย ได้แก่ เลือกครีมกันแดด SPF 50 ขึ้นไปและค่า PA บวกบวก ทาให้ถูกวิธีและทาซ้ำทุก 2 ชั่วโมง แต่งกายปกปิดผิว สวมหมวกปีกกว้าง ดื่มน้ำเพียงพอ รวมถึงหมั่นสังเกตผิว หากพบไฝเปลี่ยนแปลงผิดปกติ หรือแผลเรื้อรังที่ไม่หายควรรีบพบแพทย์ สำหรับการรักษา ปัจจุบันมีหลายวิธี เช่น การผ่าตัด การจี้เย็นฉายรังสี เคมีบำบัด หรือการรักษาแบบมุ่งเป้า และภูมิคุ้มกันบำบัดที่ทันสมัย แพทย์ฝากเตือนนักเดินทางและสายรีวิว ให้เตรียมผิวและร่างกายก่อนออกทริป เพื่อท่องเที่ยวได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยจากมะเร็งผิวหนัง
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998